การสุ่มอากาศในโหมดเวลาคงที่ เลือกการตั้งค่า เลือกการสุ่มอากาศในโหมดเวลาคงที่ เลือกปริมาณการสุ่มอากาศที่ต้องการ เลือกหน่วงเวลาที่ต้องการ กลับหน้าจอหลัก กดเริ่มต้นการทำงานของเครื่อง การสุ่มอากาศในโหมดแบ่งช่วงเวลา เลือกการตั้งค่า เลือกโหมดการสุ่มอากาศในโหมดแบ่งช่วงเวลา เลือกปริมาณการสุ่มอากาศที่ต้องการ เลือกหน่วงเวลาที่ต้องการ เลือกระยะเวลาการสุ่มอากาศ เลือกจำนวนรอบในการสุ่มอากาศ กลับหน้าจอหลัก กดเริ่มต้นการทำงานของเครื่อง โหมดการเก็บตัวอย่างแก๊สที่มีแรงดัน เลือกการตั้งค่า เลือกโหมดแก๊ส เลือกปริมาณการสุ่มอากาศที่ต้องการ กลับไปที่เมนูหลัก เลือกการตั้งค่า และเลือกหัวข้อ Gas Sample เพื่อเข้าสู่กระบวนการ ถอดอุปกรณ์เสริมหัวสุ่มอากาศออก จากนั้นกดเริ่มการทำงาน ติดตั้งอุปกรณ์เสริมหัวสุ่มอากาศ เปิดวาล์วควบคุมแรงดัน ปรับวาล์วควบคุมแรงดัน ปรับระดับแรงดันจนกระทั่งเข็มชี้ตรงกับเลขศูนย์ สังเกตที่ด้านขวาของหน้าจอจะปรากฏเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยม เมื่ออัตราการไหลถูกต้อง จากนั้นกดปุ่มหยุดและกลับไปที่หน้าตั้งค่า วางจานเพาะเชื้อที่ไม่มีอาหารลงบนถาดรองจานเพาะเชื้อ กดเริ่มการทำงาน รักษาอัตราการไหลด้วยการปรับวาล์วหัวสุ่มอากาศ